สวัสดีครับ เคยรู้สึกไหมครับว่าบางทีชีวิตมันเอ่อมันท่วมท้นไปหมดจนเราเองก็เริ่มสับสนว่า เอ๊ะนี่เรากำลังเครียด หรือว่ากำลังวิตกกังวลกันแน่นะ วันนี้นะครับ เราจะมาลองคุยเรื่องนี้กันให้ชัดขึ้นอีกนิด โดยดูข้อมูลจากเอกสารข้อเท็จจริงของสถาบันสุขภาพจิตแห่งชาติสหรัฐ หรือ NIMH ครับ เป็นข้อมูลจากเว็บ ดอท กอฟ เลยนะครับ ถือว่าน่าเชื่อถือทีเดียว เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือ อยากจะเข้าใจให้มากขึ้นครับว่าไอ้ความเครียดกับความวิตกกังวลเนี่ยมันต่างกันยังไง อาการที่เหมือนกันมีอะไรบ้าง แล้วเราจะรับมือกับมันยังไงดี ตามข้อมูลที่เขามีมาให้นะครับ
ค่ะ ก็เป็นเรื่องที่ใกล้ตัวพวกเรามาก ๆ เลยนะคะ
ใช่ครับ เอาละครับ เริ่มจากนิยามกันก่อนเลยดีไหมครับ ในเอกสารเขาบอกว่าความเครียดหรือ stress เนี่ยมันคือปฏิกิริยาของร่างกายหรือจิตใจเราเนี่ยแหละครับ ต่อเอ่อต่อสาเหตุภายนอก
สาเหตุภายนอกอย่างเช่นอะไรบ้างคะ
อย่างเช่นการบ้านเยอะเนี่ยหนักเอ่อการเจ็บป่วยหรือเจอเรื่องใหญ่ ๆ อย่างอย่างโรคระบาดหรือภัยธรรมชาติอะไรทำนองนั้นครับ มันอาจจะมาแวบเดียวแล้วหายไป หรือเกิดซ้ำๆก็ได้ แล้วก็ที่น่าสนใจคือมันมีทั้งแง่บวกแง่ลบด้วยนะครับ
อืม แง่บวกอย่างเช่น
เช่น เป็นแรงฮึดให้เราทำงานให้เสร็จทันอะไรแบบนี้ครับ ส่วนแง่ลบก็ก็น่าจะพอเดากันได้อย่างนอนไม่หลับกระสับกระส่าย
อ๋อค่ะ พอเข้าใจภาพรวมของความเครียดแล้วค่ะ ทีนี้แล้วความวิตกกังวลหรือ anxiety ล่ะคะ มันต่างกันยังไง
ตามข้อมูลนะครับ ความวิตกกังวลเนี่ยมันคือปฏิกิริยาของร่างกายเราต่อความเครียดนั่นแหละครับ แต่จุดที่น่าสนใจมากๆ คือ มันเกิดขึ้นได้แม้ว่าจะไม่มีภัยคุกคาม หรือสาเหตุภายนอกณตอนนั้นแล้วก็ตาม
อ๋อ หมายความว่าตัวกระตุ้นหายไปแล้วแต่เรายังรู้สึกอยู่
ใช่ค่ะ หรือบางทีก็ไม่มีตัวกระตุ้นชัดเจนเลยด้วยซ้ำมันเลยเหมือนเป็นเรื่อง อืม เรื่องข้างในตัวเรามากกว่า เป็นปฏิกิริยาของเราเอง
เข้าใจแล้วค่ะ แต่ที่ทำให้คนสับสนกันเยอะ อาจจะเพราะอาการมันคล้ายๆกันหรือเปล่าคะ ใช่เลยค่ะ อาการมันทับซ้อนกันได้เยอะมาก
อย่างเช่นอะไรบ้างครับที่เจอบ่อย
ก็จะมีกังวลมากไป รู้สึกไม่สบายใจ กระสับกระส่าย ตึงๆตามตัว ปวดหัว ปวดเมื่อยตามร่างกาย บางคนความดันขึ้นก็มีนะคะ หรือว่านอนไม่หลับ
ๆ โห ฟังดูแล้วมันก็ ก็แยกยากจริง ๆ นะครับเนี่ย
ค่ะ เพราะว่าทั้งสองอย่างเนี่ยมันไปกระตุ้นระบบตอบสนองต่อความเครียดของร่างกายเหมือนกันค่ะไอ้ระบบที่เรียกว่าสู้หรือหนีนะคะ
Fight or flight response นะครับ
ใช่ค่ะ แต่จุดต่างสำคัญที่พอจะสังเกตได้คือ ความเครียดเนี่ยพอบทสาเหตุมันหมดไป หรือสถานการณ์คลี่คลาย เอ่ออาการมันก็จะค่อยๆ ดีขึ้นหายไป
ครับ
แต่ความวิตกกังวลเนี่ยค่ะ มันมักจะอยู่กับเรานานกว่านั้น เป็นความรู้สึกแบบหวาดหวั่นกลัวที่มันไม่ยอมหายไปง่าย ๆ แล้วที่สำคัญคือมันรบกวนชีวิตประจำวันเราได้ แม้จะไม่มีอะไรมาคุกคามตรงหน้าเลยก็ตาม
แสดงว่าความต่อเนื่องนี่เองที่เป็นตัวแยกสำคัญ
มันก็ส่งผลเสียต่อสุขภาพระยะยาวได้จริง ๆ ทั้งระบบภูมิคุ้มกัน ระบบย่อยอาหาร หัวใจและหลอดเลือด หรืออาจจะเพิ่มความเสี่ยงต่อการเป็นโรคทางจิตเวชอื่น ๆ เช่น โรควิตกกังวล หรือภาวะซึมเศร้าได้เลยค่ะ
ฟังดูน่ากังวลเหมือนกันนะครับ แล้วแล้วเราจะรู้ได้ยังไงครับว่าเมื่อไหร่ที่ควรจะเอ่อควรจะไปขอความช่วยเหลือจากผู้เชี่ยวชาญแล้ว ไม่ใช่แค่เครียดธรรมดาธรรมดา
ในเอกสารเขาก็ให้สัญญาณเตือนไว้นะคะ เช่น ถ้าเรารู้สึกว่าอืมจัดการความเครียดหรือความรู้สึกตัวเองไม่ไหวแล้ว ควบคุมไม่ได้ หรือว่าอาการพวกนี้มันเริ่มรบกวนชีวิตประจำวันมากๆทำให้เราไม่อยากทำนั่นทำนี่หลีกเลี่ยงกิจกรรมต่างๆ
ครับ
หรือรู้สึกว่าไอ้ความรู้สึกแย่ๆเนี่ยมันอยู่กับเราตลอดเวลาเลยไม่หายไปไหนสักที ถ้ามีสัญญาณแบบนี้ก็เป็นเรื่องดีที่จะลองปรึกษาผู้เชี่ยวชาญดูค่ะ
ครับผม แล้วถ้าเกิดว่ายังพอรับมือไหว หรืออยากลองจัดการด้วยตัวเองดูก่อน มีคำแนะนำอะไรบ้างไหมครับ จากเอกสารนี้
มีหลายวิธีที่น่าสนใจเลยค่ะที่เขาแนะนำไว้นะคะ อย่างแรกก็อาจจะเป็นการการเขียนบันทึกระบายความรู้สึกออกมา
อ๋อ การเขียน journaling
ใช่ค่ะ หรือบางคนอาจจะชอบใช้แอปพลิเคชันที่ช่วยผ่อนคลายมีเยอะเลยนะคะ สมัยนี้ แอปฝึกหายใจลึกๆ จินตนาการถึงภาพที่ทำให้สบายใจ
ครับ พวกแอปฝึกสติ mindfulness ก็ด้วยหรือเปล่าครับ
ใช่เลยค่ะ การฝึกสติหรือ mindfulness นี่ก็เป็นวิธีที่ดีมาก คือการฝึกให้เราจดจ่ออยู่กับปัจจุบัน โดยไม่ไปตัดสินความคิดหรือความรู้สึกที่มันผ่านเข้ามา ช่วยตัดวงจรความคิดฟุ้งซ่านได้ดีค่ะ
น่าสนใจครับ มีอย่างอื่นอีกไหมครับ
ก็มีเรื่องพื้นฐานแต่สำคัญมากค่ะ คือการออกกำลังกายสม่ำเสมอ การทานอาหารที่มีประโยชน์ ทานให้เป็นเวลา
ครับผม
การนอนหลับให้เพียงพอ แล้วก็พยายามนอนให้เป็นเวลาด้วยนะคะ
การนอนนี่สำคัญจริง ๆ ครับ
ค่ะ แล้วก็พยายามหลีกเลี่ยงคาเฟอีนมากเกินไป โดยเฉพาะช่วงบ่ายๆ เย็นๆ อีกอย่างที่น่าสนใจคือการลองหัดสังเกตความคิดแง่ลบของตัวเองค่ะ แล้วก็พยายามท้าทายหรือปรับมุมมองความคิดเหล่านั้นดู
อืม อันนี้อาจจะต้องฝึกหน่อยนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็การพูดคุยกับเพื่อนหรือครอบครัวที่ไว้ใจ ที่เขาสามารถให้กำลังใจเราในทางบวกได้ก็ช่วยได้มากค่ะ
ครับ
แต่สิ่งสำคัญที่สุดเลยนะคะ คือต้องลองหาดูว่าวิธีไหนมันเหมาะกับเราที่สุด มันอาจจะต้องแบบว่า ลองผิดลองถูกดูหน่อยค่ะ
จริงครับ การลองผิดลองถูกนี่สำคัญมาก เพราะแต่ละคนก็ตอบสนองไม่เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าถ้าลองหลาย ๆ อย่างแล้ว มันยังรู้สึกว่าหนักอยู่ ไม่ดีขึ้น การขอความช่วยเหลือจากผู้เชี่ยวชาญก็ยังเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ เอกสารก็เน้นย้ำเรื่องนี้ คือการบำบัดด้วยการพูดคุยหรือที่เรียกว่า psychotherapy นะคะ เป็นการทำงานร่วมกับนักบำบัดเพื่อทำความเข้าใจตัวเอง ความคิดพฤติกรรมของเรา
ครับ
กับอีกวิธีคือการใช้ยา ซึ่งในหลาย ๆ กรณีการใช้สองวิธีนี้ร่วมกันก็ให้ผลดีมากค่ะ แล้วก็ข้อมูลนี้เขาย้ำด้วยนะคะว่า ถ้าอยู่ในภาวะวิกฤต หรือมีความคิดอยากทำร้ายตัวเองเนี่ย ให้รีบติดต่อสายด่วนสุขภาพจิต หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ทันทีนะคะ อย่างในสหรัฐเขาก็จะมีเบอร์ เก้าแปดแปด
ครับ ชัดเจนมากครับ สรุปแล้วนะครับ จากที่เราคุยกันเจาะลึกข้อมูลจาก NIMH วันนี้เนี่ย สิ่งสำคัญที่อยากให้เราพอจะจับใจความได้ก็คือ ความเครียดมันมักจะมาจากข้างนอก มาจากเหตุการณ์ แล้วก็มักจะหายไปเมื่อเหตุการณ์นั้นจบลง
ค่ะ
ส่วนความวิตกกังวลมันเป็นเรื่องข้างในตัวเรามากกว่า แล้วก็อาจจะอยู่กับเรานานกว่าแม้ตัวกระตุ้นจะหายไปแล้วก็ตาม ถึงแม้อาการมันจะคล้ายๆกัน แต่ไอความต่อเนื่องยาวนานกับผลกระทบต่อชีวิตประจำวันเนี่ยน่าจะเป็นจุดสังเกตสำคัญนะครับ
ใช่เลยค่ะ สรุปได้ดีมากเลยค่ะ คือข้อมูลที่เราคุยกันวันนี้ส่วนใหญ่มันจะเน้นไปที่การจัดการปัญหานะคะ คือเมื่อความเครียดหรือความวิตกกังวลมันเกิดขึ้นมาแล้ว เราจะรับมือยังไง แต่มันก็มีอีกมุมหนึ่งที่น่าคิดเหมือนกันนะคะ เป็นคำถามทิ้งท้ายไว้ก็ได้ค่ะว่าเอ่อแทนที่เราจะรอให้ปัญหาเกิดแล้วค่อยมาจัดการตอนปลายเหตุเนี่ย มันจะเป็นไปได้ไหมที่เราจะอืมสร้างความเข้มแข็งทางใจ หรือที่เรียกว่า resilience อะค่ะ สร้างภูมิคุ้มกันให้ใจเราตั้งแต่เนิ่นๆ
หมายถึงยังไงครับ
ก็คือลองเอาเทคนิคการรับมือต่างๆ ที่เราคุยกันไปเมื่อกี้ค่ะ อย่างการฝึกสติ การปรับมุมมอง การดูแลตัวเองดีๆ พวกเนี้ยมาลองปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเราดู แม้กระทั่งในช่วงเวลาที่เรายังรู้สึกสงบสงบปกติดีอยู่นี่แหละค่ะ
อ๋อ เหมือนการเตรียมตัวล่วงหน้า
ใช่ค่ะ เพื่อเป็นเหมือนเกราะป้องกันใจเรา เตรียมให้เราพร้อมรับมือกับความท้าทายต่างๆ ก่อนที่มันจะเอ่อถาโถมเข้ามาจนเรารับไม่ไหว ก็น่าจะเป็นอีกแนวทางที่น่าสนใจนะคะ ลองเก็บไปคิดกันดูค่ะ
ครับ เป็นแนวคิดที่น่าสนใจมากจริง ๆ ครับสำหรับการสร้างความเข้มแข็งจากภายในตั้งแต่เนิ่นๆ วันนี้ขอบคุณมากเลยนะครับสำหรับข้อมูลดีๆครับ
ยินดีค่ะ